ส่วนที่ 1 ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกับประเด็นสำคัญที่นำมาดำเนินการ การดำเนินการด้วยหลักสามห่วงสองเงื่อนไข เศรษฐกิจพอเพียงกับปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกคน ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อ คือ เศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพและพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงได้ทุกระดับ ความพอประมาณคือการเดินทางสายกลางไม่ตึงและไม่หย่อนจนเกินไป ความมีเหตุผลเป็นการดำเนินชีวิตโดยคำนึงถึงเหตุผล ตามความเกี่ยวข้องและความจำเป็น การมีภูมิคุ้มกันคือการตื่นรู้ พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจสังคมและรูปแบบต่างๆ และเงื่อนไขความรู้คือการสร้างองค์ความรู้หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเตรียมวางแผนการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงเงื่อนไขคุณธรรมที่เป็นหลักคุณธรรมที่ควรยึดถือไว้เสมอขณะดำเนินชีวิตประจำวันตามทางสายกลาง การขายขวดน้ำพลาสติกเปล่า การขายขวดน้ำพลาสติกรีไซเคิลเปลี่ยนขวดเป็นเงิน แล้วยังสามารถจัดการขยะเข้าสู่กระบวนการผลิตใหม่ เปลี่ยนขยะให้มีประโยชน์ โดยการแยกชนิดก่อนขาย ทำให้ขายได้ราคาดีกว่าการขายรวมประเภท การเพาะเลี้ยงกุ้งในบ่อ การเพาะเลี้ยงให้เป็นรายได้เสริมจากการขาย นอกจากจะได้เงินเพิ่มขึ้นแล้ว การเลี้ยงกุ้งยังทำให้สามารถประหยัดในการนำมาประกอบอาหารกินเอง เนื่องจากในตลาดราคากุ้งค่อนข้างสูง ทำให้ลดต้นทุนการซื้อวัตถุดิบไปค่อนข้างมาก การเพาะเลี้ยงปลาแบบผสมผสาน การเลี้ยงปลาแบบผสมผสานเป็นการเพิ่มผลผลิตและเพิ่มรายได้สามารถใช้บริโภคภายในครัวเรือน เศษเหลือจากพืชและสัตว์สามารถนำกลับมาใช้อีก เช่น มูลสัตว์ เศษอาหาร เศษผักหญ้าต่างๆ ซึ่งถ้าตกลงไปในบ่อก็กลายเป็นอาหารปลา การปลูกพืชผักสวนครัวและสมุนไพรพื้นบ้าน การปลูกพืชผักรับประทานเองทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อวัตถุดิบมากขึ้น แม้ว่าในเบื้องต้นจะต้องลงทุนซื้อเมล็ดพันธุ์ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อปลูกผักในบ้าน แต่ผลลัพธ์จากนั้นจะคุ้มค่ามากในอนาคต การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับสามารถพัฒนาเป็นอาชีพได้ ทั้งเป็นอาชีพเสริมและอาชีพหลัก สร้างรายได้ให้กับผู้ปลูกขายพอสมควร เพราะคนส่วนใหญ่ใช้ดอกไม้สามารถทำประโยชน์ในสิ่งต่างๆ ค่อนข้างมากในชีวิตประจำวัน การเลี้ยงไก่พื้นบ้าน การเลี้ยงไก่พื้นบ้านเป็นสัตว์ปีกชนิดหนึ่งที่เลี้ยงกันอย่างแพร่หลาย ทั้งนี้เพราะการเลี้ยงไก่พื้นบ้านใช้เงินลงทุนน้อย ไม่ต้องดูแลมาก ทนต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และทนต่อการเป็นโรคได้ดี ส่วนที่ 2 การนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตของตนเองหรือครอบครัว แนวคิดการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ของสมาชิกในกลุ่มมีการทำไว้หลายประเด็น ที่สืบเนื่องจากแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีการให้การนำแนวคิดไปสู่การปฏิบัติของแต่ละบุคคลที่มีวิธีการแตกต่างกันไปตามวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกับหลักความพอประมาณ ซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์ทางสายกลางไม่มากไม่น้อยเกินไป และไม่มีความโลภจนเบียดเบียนผู้อื่นและสิ่งแวดล้อม และลดภาระการใช้จ่ายสิ่งไม่จำเป็นที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวของตนเอง 1. การขายขวดน้ำพลาสติกเปล่า 2. การเพาะเลี้ยงกุ้งในบ่อน้ำ 3. การเพาะเลี้ยงปลาแบบผสมผสาน 4. การปลูกพืชผักสวนครัวและสมุนไพรพื้นบ้าน 5. การเพาะปลูกไม้ดอกไม้ประดับ และ 6. การเลี้ยงไก่พื้นบ้าน ส่วนที่ 3 ผลการดำเนินงานรายบุคคล สมาชิกที่ 1 การขายขวดน้ำพลาสติกเปล่า สมาชิกที่ 2 การเพาะเลี้ยงกุ้งในบ่อ สมาชิกที่ 3 การเพาะเลี้ยงปลาแบบผสมผสาน สมาชิกที่ 4 การปลูกพืชผักสวนครัวและสมุนไพรพื้นบ้าน สมาชิกที่ 5 การเพาะปลูกไม้ดอกไม้ประดับ และสมาชิกที่ 6 การเลี้ยงไก่พื้นบ้าน ส่วนที่ 4 ข้อเสนอเพื่อการพัฒนาจากแนวคิดและการดำเนินงานข้างต้น 1. ก่อนนำไปขายหรือรีไซเคิลควรคัดแยกประเภทขวดและทำความสะอาดขวด เพื่อให้ง่ายต่อการรีไซเคิล 2. รักษาความสะอาดของบ่อน้ำในการเลี้ยงกุ้ง เพื่อให้ถูกสุขอนามัยต่อผู้บริโภค 3. ให้อาหารที่มีคุณภาพและมีประโยชน์กับปลาเพื่อให้ปลาสุขภาพดีตัวใหญ่แข็งแรง 4. การเลือกดินที่มีคุณภาพในแต่ละประเภทผักมีวินัยในการรดน้ำต้นไม้ เพื่อให้ผักเจริญเติบโตได้ดี 5. ลดการใช้สารพิษกับดอกไม้เพื่อให้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค และ 6 การเลือกประเภทที่มีประโยชน์กับไก่ เพื่อให้ไก่ไม่เป็นโรค รวมถึงรักษาความสะอาดในพื้นที่ของไก่ เพื่อให้ไก่ที่ได้ออกมาไม่มีโรค